ตอนแรกเราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยเรียนแค่สองวันมันจะได้อะไรขนาดนั้นเลยเหรอเคยคิดอย่างนี้เหมือนกันว่าสองวันเองนะ
อะดูสิเราอะ อืม
มันดูจากที่แบบเรกิ master อย่างน้องเล่าให้ฟังหลายๆอย่างหรือแบบเราคลุกคลีกับน้องมาแล้วก็แบบได้น้องทำเรกิให้ทำนั่นทำนี่ให้เรามานั่งคิดว่าเฮ้ยสองวันมันจะได้อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ได้
จนกระทั่งเราพบว่าโอ้โหสองวันนี้แบบ intensive courses มาก
เยอะมันแน่นเลยแหละแต่จำได้มันเป็นสิ่งที่เยอะที่จำได้
ๆอืม จริงจริง อืม อย่างแบบเรื่องจักระเมื่อก่อนเราอย่ามานั่งคิดโอ๊ยแต่ละอันฉันจะจำได้ไหมนะมันเกี่ยวกับอะไรบ้างคือตอนนี้ก็ เรียกว่าเออเราลำดับจักระได้ถูกแล้วอาจจะยังจำได้ไม่มากว่าอะไรเกี่ยวข้องกับอวัยวะตรงไหนของร่างกายแต่ตรงเนี้ยมันก็ต้องค่อยๆไปตามเรื่องของประสบการณ์และการเรียนรู้ก็ต้องทบทวนอะเนาะเรียนอะไรมันก็ทบทบทวนอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่เราเข้าใจ เขาเรียกอะไรอะองค์รวมของมันน่ะเนาะ
อืม